สวัสดีทุกท่านด้วยครับผม วันนี้เราอยู่กับค่าย Relax อีกเช่นเคยนะ ผมยังอยากตะลุยค่ายนี้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ นิดนึงนิดนึงนิดนึงกับ PG เนี่ยไม่ไหวกับ PG ก็ว่ากันตามมันแหละ อ่ะเกมนี้ Money Train เป็นเกมดังของฝรั่งนะครับ เป็นเกมดังของฝรั่งนะ อาจจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่เกมนี้เป็นเกมดังจริง ลงไฮไลท์บ่อย สังเกตที่ max win ได้นะ เป็นเกมเดียวของ Relax นี่แหละมั้งที่ max win เยอะสุด ถ้าผมไม่มั่วถ้ามั่วขออภัย แต่ถ้าผมจำได้ประมาณนี้ดู max win มันก็คือหมายความว่า มึงลง1 บาทอ่ะมึงอาจจะได้50,000อ่ะขออภัยที่หยาบคายแต่แบบนั้นเลย ได้50,000ได้นะเพราะ max win ที่50,000อ่ะ รูปแบบเกมเป็นยังไงมาดูกันนิดนึงดูตัวอักษรดูตัวละครกันนี่นะเรียงจากสีได้ดูจากสีที่ตรงกันนะครับดอกจิกนะตัวนี้ตัวถูกสังเกตได้ว่าสัญลักษณ์มีไม่ค่อยเยอะปั่นนอกได้ โอเคปั่นนอกได้ผมแนะนำเกมนี้ปั่นนอกได้ เข้าเองได้ง่ายๆอยู่นะ ประมาณนี้ตัวแพงไล่อย่างนี้นะแต่อันนี้ไม่สำคัญเลย ผมไม่อยากพามาดูเท่าไหร่นะแต่ผมต้องพาดูก่อนไม่สำคัญไม่สำคัญจริง สำคัญคือพวกนี้นี่ ตัวนี้เดี๋ยวผมไปพูดในเกมแล้วกันแต่ว่ามันมีเยอะผมพูดไปตอนนี้ผมเชื่อท่านผู้ชมจะไม่ได้หรอกแต่ไปดูของจริงดีกว่านี่คือตัวแร3ตัวไม่พูดเยอะมา เดี๋ยวซื้อ1 บาทให้ดูก่อน1 บาทซื้อ100นะครับมาดูกัน การเข้า free spin เกมนี้คือนี่เลยวงล้อบนนะตัวนี้นะ3ล้อเราจะเข้าหน้ามานี่ ตัวไหนที่มีคุณที่มีค่ามากกว่า20นะจะกรอบเป็นสีทอง นี่มา ตอนนี้เราได้111สุดท้ายแล้วเลขตรงนี้ครับดูตามเมาส์ผมเนาะสุดท้ายแล้วเลขตรงนี้นะจะมาคูณกับเงินเดิมพันเราถ้าได้4ตอนนี้คูณ4 1 1คูณ4เท่ากับ4นั่นแหละ ผมเลย bet 1 บาทได้เห็นง่ายๆ และมันให้ชีวิตเรา3ครั้งในการหมุนเนี่ย ถ้ามันไม่ลงอะไรมาเลยถ้ามันไม่เจออะไรเลยอ่ะเราจะแพ้ทันทีแล้วถ้า1แถวเต็มดูจากด้านบนนะครับจะมีเลขบอกตุ่มๆเขียวๆเนาะฟังผมทันไหม เนี่ยจะมีเลขเขียวๆบอกอย่างนี้นะนี่เขาหมายความว่าต้องได้4ช่องมันถึงจะขยายแถวจากซ้ายไปขวา นะอันนี้มี2มาเลยมีแค่2เลขใช่ไหมอันนี้มันก็มี2เลยได้แค่2เลข แล้วถ้าหากว่ามันเต็มอีกช่องหนึ่งมันจะขยับแถวอีกแถวหนึ่ง สูงสุดได้แค่2แถวครับเราขยับมาแล้วแถวหนึ่งเห็นไหมเนี่ยแถวนี้ตันแล้วเหลืออีกแถวหนึ่งอันนี้ใกล้แล้วอันนี้ใกล้แล้ว อันนี้ขาดอีกไฟดวงหนึ่งขาดร่องนี้แหละขาดช่องนี้เราจะได้ขยายแถว โอเคไม้นี้ได้เท่านี้อันนี้คือส่วนที่แย่ของเกมมันนั่นแหละคือเราไม่แตก ไม่เป็นไรนะผมพาไปดูเรื่อยๆผมยังเบ็ด1 บาทอยู่นะ แต่ผมจะพาไปดูเมื่อกี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นฟีเจอร์หรือตัวละครอะไรมันเลยแต่รอดูไม้นี้กันเผื่อจะมีออกมามันมีทั้งตัวรวบรวมครับตัวยิงตัวยิงตัวคูณ มีเยอะน่ามาแล้วตัวหนึ่งตัวนี้ยิงคูณ1นะผมขออภัยเมื่อกี้ผมกดเทอร์โบไปตัวนี้จะยิงคูณ1ครับยิงกระจายไปทุกตัวที่มันมีในหน้านะให้มันบวกอีก1แต้ม ยิ่งเรามีตัวเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งบวกดีเท่านั้นนะ เรามี30ตัวมันก็บวก1ตัวละ30อะครับ ไม่ใช่บวก1ตัว30บวก30ตัวนั่นแหละ ได้อีก30อะเพราะมันบวก1ทุกตัว ตอนนี้ได้31แล้ว ตอนนี้ดูแค่ตัวเกม feature ไปก่อนเดี๋ยวรอผม bet หนักผมพาไปดูของจริงของดีๆว่าเราต้องลุ้นอะไรยังไงนะ อ่ะประมาณนี้ ผมขอขยับ bet ขึ้นอีกนิดนึงแล้วกัน เกมนี้แตกหนักได้ครับ มันอยู่ที่ตัว rare มันจะมีตัว rare ที่ มันแบบดูดทุกตาอะไรแบบเนี้ยมันทำให้แตกหนักขึ้นคูณพันได้เลย แต่มันหายากเพราะมันชื่อว่าตัว rare อยู่แล้ว แต่ไม่แน่เราอาจจะเจอมันในวันนี้นะ เห็นไหมว่าธรรมดาแล้วมันก็จะจ่ายแต่คูณ1อยู่อย่างเงี้ยนี่ตัวเก็บตัวสีส้มเป็นตัวเก็บนะมันจะดูดทุกตัวเข้าหาตัวมัน และถ้าเราเจอสีส้มอีกตัวหนึ่ง สีส้มก็จะดูดสีส้มตัวนี้ด้วยเช่นกันเราจะได้16มาด้วยนะมันจะคูณทบไปอย่างเงี้ยแหละเอารอดูกัน ไปมันนี่เทของเรา ตอนนี้ได้31คูณแล้วนะ31แล้ว bet 5 บาทนะครับไม้นี้ มาแล้วตัว player ยิงกระจายออกไป คูณ48นะเราซื้อเข้ามา100หมายถึง100เท่าอะครับ bet 5 บาทซื้อ500เนาะถ้าเราอยากได้กำไรมันต้องมากกว่าคูณ100กำไรของเรา ยังไงหมุนสุดท้ายจะปล่อยจบไหม ยังไม่ปล่อยเราไปว่ะ บอกอยู่ก่อนพี่ชาย ยังอยากให้อยู่ตรงนี้นานๆนะ เอาแล้วแถวระเบิดไปด้านซ้ายแล้วเรามีช่องเพิ่มแล้วให้ของลง อยู่ที่ว่าของจะลงหรือเปล่า ของหมุน เอามาแล้ว collector ดูดอันนี้คือดีครับอันนี้ดูดทุกตัวในหน้าเลยนะก็เท่ากับว่าคูณ2นี่แหละเพราะในหน้าเรามี56นี่ไงมันคูณ50กลายเป็น100นะไม่ใช่50คูณ2นั่นแหละประมาณนั้นเลยกลายเป็น100เนี่ย50บวก50อะไร2หมุน ขอ collector มาอีกตัวนึงได้ไหมถ้า collector มาอีกตัวนึงคือมันดูดอีก100เลยนะ player มาวะนี่ player ยิงกระจายทุกตัวครับตัวนี้ก็ดีอยู่นะบางทีมันมีติดคูณ2คูณ3ด้วยอันนี้แค่คูณ1บวกตัวละ1โอเคลงแล้วจะหมดแล้วถ้าเต็มหน้าได้คูณ500ผมลืมบอกแต่มันเต็มยาก แต่คำว่ายากมีความเป็นไปได้อยู่ไง ใช่เป็นไปไม่ได้ผมเคยได้มาแล้วด้วย ไม้นี้จบไปครับผมก็ได้กำไรมานิดๆนิดๆนิดๆไม่เยอะ ซื้อ500ได้กำไรมา200ครับผม มาผมเริ่มแล้วนะผม bet พันละไม่ใช่ bet พัน bet 10ซื้อพันเริ่มเลย วันนี้เทเรา เผื่อจะมีไม้แตกหนักที่ลงมานะ ผมกอเลยนะผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นของดีถ้าหากว่ามันลง ก็ขอให้มันมาเลย รูปแบบเกมมีประมาณนี้ถ้ามีอะไรนอกจากนี้ที่พิเศษขึ้นมาผมจะพูดให้ฟังต่อแล้วกันตอนนี้เราเห็นแค่นี้อยู่มันมีตัวแรเป็นขอบทองรอดูเลยเป็นสี่เหลี่ยมตัวนั้นแหละแต่ขอบทอง ตัว rare ออกยากครับและตัว rare นะเรามีโอกาสที่เราซื้อเข้ามาแล้วเจอตัว rare เลยก็มีหมายความว่า เนี่ยมันมีโอกาสที่เราซื้อมาแล้วเหรียญ3อันเนี้ย1ใน3เนี่ยจะเป็นตัว rare อ่ะนี่ไงมาแล้วพูดถึงก็มาเลย ตัวนี้ตัวยิงตัวคูณครับตัวนี้ตัวยิงตัวคูณค่อยๆดูนะค่อยๆดูถ้าผมพูดไวไปก็ขออภัยด้วยย้อนกลับไปฟังผมใหม่ได้ผมไม่อยากพูดช้า เนี่ยมันจะยิงตัวคูณ ต้องรอให้ player ลงมานะ player ลงมาเดี๋ยวรอเห็นก่อนน่าจะเห็นภาพที่ชัดขึ้นนะผมไม่ค่อยอธิบายทีละ step เลยนะ เกมไหนดีผมว่าดีนะ เดี๋ยวรอ player ลงมาก่อน ตอนนี้มันจะยิงแค่คูณ1รอ player ลงมา player คือตัวสีฟ้านะตัวสีฟ้าอยู่ไหนเอ่ยไม่มาเลยคูณ10มาอันนึง เนี่ยมันยิงทุกตามันยิงทุกตาเว้ยมันคือ player เนี่ยแหละ player ลงมาครั้งหนึ่งแล้วยิงกระจายใช่ไหมอันนี้คือ player ขั้นยิงทุกตาไง player ร่าง god อะ player กรอบทองอะ player ยิงทุกตาเอาคูณ7มาคูณ2มาอยากได้ player คือ ตอนนี้คูณ1ใช่ไหมถ้า player ลงมาตัวหนึ่งแล้ว player ยิงใส่มันมันจะกลายเป็นคูณ2เท่ากับมันจะเปลี่ยนจากยิง1ตาไอ้ยิงคูณ1เป็นยิงคูณ2เนี่ยมันจะบวกไปเรื่อยๆแบบเนี้ย ขอให้ player มาเราจะเห็นภาพเราจะรู้เลยตัวนี้นะตัวนี้มันคู่กับ player นี่นะครับตัว rare ที่ผมพูดไป ตัว rare จะมีอย่างเงี้ย3แบบ มีตัวปืนกลตัวเนี้ย player มา player มามีตัวปืนกลตัวรวบรวมนะแล้วก็ตัว sniper ดู player ตัวนี้คูณ3ตัวนี้ดีด้วยมันจะยิงเห็นไหมกลายเป็น4แล้วตอนแรกมันยิง1ใช่ปะ ตอนเนี้ยมันยิง4เว้ย ตอนนี้ขอให้มันไหลไปตอนนี้มันยิงหนักแล้วผมไม่ต้องการ player แล้วผมขอรอบหมุนอย่างเดียวตอนเนี้ยพอทุกรอบหมุนมันจะยิง1ครั้ง ขอให้เกมยังลงให้เราและให้เราไม่ตายตอนนี้ขอแค่นั้นมันยิง4นี่คือโหดมากแล้วดูตัวคูณที่เพิ่มเห็นไหมอย่าเพิ่งจบเพื่อนยังไม่จบไปต่ออย่าไปต่อด้วยได้เหรียญมาเพิ่มด้วยอันนี้คือโคตรดี เหรียญมาเพิ่มให้เรายิงนะเหมือนเป็นกระปุกสะสมไว้ยิงตัวละ4มาเพิ่มไหมมาเพิ่มไหมมาเพิ่มไหมยังยิงไปยิงไป ยิงไปเพื่อน ยิงไปเพื่อน ยังไง300แล้วเอาโอ้โห player มาเฮ้ยบ้าไปแล้ว นี่คือเคสที่หายากนะครับนี่คือเคสที่หาเจอยากว่าไอ้ Money Train มันจะแตกและผมโชคดีและผมดีใจด้วยที่ท่านผู้ชมได้เห็นมันนะเพราะ Money Train จริงๆแล้วมันแตกยากแต่มันแตกได้เข้าใจไหม เราหาไม้อย่างเงี้ยยากมากนี่คือไม้ดีครับที่มันโอ้โห collector มาโอ้โห ท่านผู้ชม เกมไหนดีผมก็ว่าดีนะเกมนี้ผมแนะนำจริงใครที่ดูคลิปนี้ถ้าสนใจก็ลองดูได้นะมันมี bet บาทผมเคย bet บาทแตก 9,000 มาแล้วผมไม่ได้โม้นะเกมไหนดีผมก็ว่าดีนะอย่างไม้เนี่ย player เห็นไหมไอตัว rare ยิงคูณ8แล้วอะแล้วช่องด้านซ้ายเปิดแล้วด้วยอะขอให้มีตัวมาเพิ่มอะ collector มาดูดอะคุณคิดดูดิเกมมันไม่กักนะเว้ย ยิงดอกละคูณ200ตอนเนี้ย ดูนะ1526ใช่ไหมขวาดูเมาส์ผมนะ1526นะจบรูปไปตานี้เฮ้ยเนี่ยเกือบ200เลยนะจบไหมโอ้โหจบแล้ว ถ้ามีตัวมาเพิ่มก็คือยิงไปเรื่อยๆอ่ะนี่คือสิ่งที่แบบโหดมากนะแล้วมันไปมากกว่านี้ได้ถ้ามีตัวดงตัวดูดมานี่ดูดีๆมันแม็กวิน 50,000 ครับผม ผมขออนุญาตปล่อยไหลนะโหตกใจจนเหนื่อยเลย มันมากมันมาก เป็น10 บาท อันนี้เป็น10 บาทมันคูณเท่าไหร่อ่ะคูณ 1,800 ใช่ไหม 18,000 ไง โอ้ คูณ 1,800 เท่านะถ้าเรา bet เป็นเลขกลมๆมันจะดูง่ายเช่น bet 1ใช่ไหม bet 1ถ้าคูณ 1,800 ก็ได้ 1,800 มาเลยผม bet 10ก็เนี่ยได้ 1,800 เอาละ ดีใจดีใจมากที่วันนี้มีของดีให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะ ใครสนใจลองดูได้ มันมี bet บาทครับ มันมี bet บาท ขอบคุณที่รับชมกันมานะครับผมขอเกมผมเข้ามาได้นะพูดคุยกับผมได้ผมยินดีจะบริการให้นะอยากเห็นเกมไหนค่ายไหนเผื่อผมหามาให้ได้นะถ้าหา ไปขอบคุณที่รับชมนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม